สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาขับรถเล่นนะครับ วันนี้ผมจะพาไปทดสอบ speed นะครับ ความเร็ว คลิปนี้อาจจะได้แค่ top speed นะครับ ระยะทางผมยังไม่มีเวลาทดสอบ หลังจากห่างหายไป2 เดือนนะครับ ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ แบตเต็มนะครับ 66.9 ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ <coughs> ผมลองจับชีวิตแล้วนะครับ ได้ประมาณ 60G นะครับ กับสเปคนี้ก็ถือว่าโอเคครับ